งานเตรียมรถเครนนะครับ ขึ้นไป ยกพื้นสะพานเกือกม้านะครับ บริเวณ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ รถเครนขนาดใหญ่เลยนะครับ สะพานนี้แข็งแรงมากนะครับ ขนาดยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ รถเครนเองก็น้ำหนักหลายสิบตันนะครับ สามารถขึ้นไปได้แบบสบายๆนะครับ วันนี้จะมีการ ใช้เครนนะครับ ยกแผ่นคอนกรีตนะครับ ขึ้นไปปูพื้น บางส่วนที่ยังไม่ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการ เทปูนคอนกรีตด้วยครับ วันนี้เทพื้นสะพานเพิ่มนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับของสะพาน เกือกม้านะครับ บริเวณชุมชนบ้านดงยางนะครับ ถัดจากสถานีบ้านโป่งมาทางด้านเหนือนะครับ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ